Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ คันนี้ติดชุดตะขอลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ เดี๋ยวดูอุปกรณ์นะครับผม อันนี้ตัวชุดอุปกรณ์นะครับ หัวบอลขนาด ห้าสิบ มิล หัวบอลขนาดมาตรฐานนะครับ วิธีการใช้งานก็คือเสียบเข้ามาในกระบอก receiver นะครับ ตัวนี้นะครับ และใช้ตัว pinch lock นะครับ ล็อกเพื่อไม่ให้ตัวหัวบอลหลุดจากกระบอก receiver เวลาลากหรือบรรทุกนะครับ ด้านล่างนะครับจะมีตัวตาบเกลียวนะครับ ตาบเกลียวตัวนี้จะทำให้ตัว ball mount ไม่คลอนนะครับ เวลาลากหรือบรรทุกของหนักๆนะครับผม ส่วนต่อไปจะเป็นปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟตัวนี้เป็นปลั๊กไฟขนาด เจ็ด pin นะครับ เป็นปลั๊กไฟขนาดมาตรฐานนะครับผม ต่อสัญญาณไฟเบรกไฟหรี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพามาไฟตรงว่าทะเบียนครบหมดนะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับจะซ่อนอยู่ใต้สเกิร์ตนะครับ ไม่มีส่วนใดยื่นออกมานอกตัวรถยกเว้นส่วนของการใช้งานนะครับ ตัวซ่อนปลายนะครับผม หัวบอลไม่ใช่สามารถถอดออกได้นะครับ อันนี้เป็นงานตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับ โอเคครับสำหรับ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ ติดชุดตะขอลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ